สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์คืนนี้นะคะเราตั้งชื่อแรนดอมว่าคุณคือหนึ่งไม่กี่คนที่พลังงานเหล่าภพภูมิอยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารด้วยนั่นเองนะคะมาเขาอยากบอกกล่าวเรื่องใดกับคุณและเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีนี่คือพลังงานของเหล่าภพภูมิคุณคือหนึ่งไม่กี่คนนะคะที่พลังงานเหล่าภพภูมิดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายอยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารกับคุณนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเก่งมากนะคะพลังงานเหล่าภพภูมินี้เป็นพลังงานปู่ย่าตายายเป็นพลังงานบรรพบุรุษของคุณก็ได้นะคะเพราะมันขึ้นนี่ค่ะตากับยายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนของคุณได้เปิดทางให้เขามาสื่อสารกับคุณเขามาจากแดนไกลณตอนนี้เวลานี้พลังงานเหล่าภพภูมิทั้งหลายที่มาติดต่อสื่อสารกับคุณณขณะนี้เขามาขอบคุณคุณและให้คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณสิ่งใหม่นั้นจะเป็นเรื่องการงานหรือเป็นหุ้นส่วนชีวิตก็ตามแต่ชีวิตของคุณกำลังจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาเป็นเรื่องความรักและเรื่องการงานเป็นหุ้นส่วนชีวิตหรือหุ้นส่วนการค้าก็ได้คุณเป็นคนเข้มแข็งค่ะ คุณเป็นคนเก่งนะคะเพราะมันขึ้น Two of Wands แล้วก็ Strength ความแข็งแกร่งความเข้มแข็งของคุณคุณเป็นคนที่หนักก็เอาเบาก็สู้คุณประสบความสำเร็จและคุณก็สู้การสู้งานมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ว่าคุณจะมีสถานะแบบไหนก็ตามแต่ชีวิตคุณจะมีแต่ความมั่นคงและยิ่งใหญ่มากขึ้นนั่นเองเหมือนคุณได้นั่งหลังเสือหมายความผู้ใหญ่ที่คุณเคารพและศรัทธารักและเอ็นดูคุณมากๆนั่นเองนี่คือพลังงานเหล่าภพภูมิมาบอกมาสื่อสารเกี่ยวกับตัวคุณและเกี่ยวกับตัวเขานั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วพลังงานภพภูมิที่มาสื่อสารกับคุณนี้ณค่ำคืนนี้เป็นวันโกนเขามาบอกคุณล่วงหน้าตอนนี้เวลานี้เขามองคุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะนับจากนี้นับจากนี้นะคะชีวิตของคุณจะโชติช่วงชัชวาลดัง The Sun Ten Ten The Sun Ten The Sun ก็คือ The Sun สิบดวงมันขึ้นมันปาฏิหาริย์ไหมคะไม่ว่าคุณจะเข้ามานี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงชีวิตของคุณจะโชติช่วงชัชวาลยิ่งกว่าสปอตไลท์หลายๆล้านดวงความสุขกำลังจะ พุ่งทะยานเข้ามาหาคุณเหมือนคุณ ยิงธนูไฟกลับไปแล้วธนูไฟนี้ส่องแสงสว่างประกายเหมือนพลุในยามค่ำคืน แต่มันคือ The Sun สิบ The Sun โอ้โห ความโชติช่วงชัชวาลของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ณ ขณะนี้ นี่คือโชคชะตาของคุณ ดวงชะตาของคุณ ณ ช่วงเวลานี้โคตรดีเลยค่ะ และที่สำคัญสิ่งที่เหล่าภพภูมิทั้งหลายมาสื่อกับคุณณช่วงเวลานี้ เขาบอกว่าส่งสิ่งที่คุณส่งตรงไปให้เขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สิ่งไหนก็ตามเขาได้รับกับคุณทั้งนั้น และตอนนี้เขามองว่าชีวิตเขามาสื่อสาร เพื่อเขาอยากจะตอบแทนบุญคุณของคุณนั่นเองว่าชีวิตของคุณนับจากนี้ไปตั้งแต่วินาทีนี้ภายในสองเดือนนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์และรุ่งเรืองต่อค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ The Fool คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือจี้กง The Fool คุณอย่าลืมนะคะ ผ้าขี้ริ้วห่อทอง จี้กง คนอาจจะมองว่าเขาเป็นยาจก แต่ที่จริงเขามีพลังงานมหาศาล สิ่งที่คุณจะให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรือง คุณอย่าลืมไปบริจาคนะคะ สิ่งขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ในห้องน้ำที่วัดนะคะ ถ้าคุณไปทำไม่ได้ และก็บริจาคเอาเสื้อผ้าเก่าๆใส่ไป เสร็จแล้วก็ทิ้งเสื้อผ้าเก่าๆซะนะคะ ภายในวัด และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ซื้อรองเท้าไปด้วย ชีวิตของคุณจะได้มีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่เขามาสื่อกับคุณนะตอนนี้เวลานี้ คุณจะได้รับอิสระทุกสิ่งทุกอย่าง และพลังงานนะคะ ภพภูมิเหล่านี้ที่ได้มาสื่อสารกับคุณก่อน คุณอย่าลืมนะคะ เมื่อคุณทำบุญแล้ว ช่วงเวลานี้ให้คุณกวาดน้ำคว่ำขันให้กับเหล่าภพภูมิทั้งหลายให้เขาได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นตามที่เขาปรารถนาตามเนื้อนาบุญของเขานั่นเองต่อค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ตอนนี้คุณแทบจะไม่เหลืออะไรเลย The Fool แต่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนับตั้งแต่วินาทีนี้ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้ถวายอะไร คุณยังไม่มีความพร้อม เมื่อเมื่อไหร่คุณมีความพร้อม มีจังหวะชีวิตที่ดี พลังงานที่ดีๆ คุณค่อยไปถวาย ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณมีเงินอยู่เท่านี้ คุณเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ เพื่อที่อยากจะให้ตัวเองหลุดพ้นไม่เอาค่ะ เราภพภูมิบอกว่าอย่าทำแบบนั้นนะ เพราะดวงชะตาของคุณกำลังจะเปิดคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน แค่คุณใส่เสื้อผ้าเก่าๆ แล้วไปทิ้งที่วัดก็พอแล้ว ถ้าคุณไม่มีเงินจริงๆ มีเงินแค่ห้าบาทนะคะ ล้างพลังงานร้ายออกไปจากชีวิตคุณ จากนั้นคุณก็เอา น้ำมนต์ที่วัดมาอาบซะ พร้อมกับเกลือผสมเกลือนะคะ ที่บ้านคุณนั่นแหละ สระผมให้เรียบร้อย ขจัดปัดเป่าสิ่งมัวหมองออกไปจากบ้านคุณออกไปจากชีวิตคุณนั่นเอง ตอนนี้คุณกำลังจะได้หลุดพ้น ไม่หลุดพ้นได้ไงคะ The Fool ขนาดนี้กำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน Five of Pentacles นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จบ <laughs> นี่คือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณเปิดดวงใหม่แล้ว ธาตุไฟของคุณเปิดแล้ว ดินน้ำลมไฟ ทุกคนต้องมีธาตุทั้งสี่อยู่ในตัว และธาตุทั้งสี่ของคุณได้เปิด ได้ balance ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย และความสุขเมื่อคุณ balance ธาตุทั้งสี่ได้แล้ว ชีวิตของคุณโชคชะตากำลังจะหมุนความสุขมาสู่คุณ คุณจะมีโชค คุณจะมีลาภ โชคลาภครั้งนี้จะเป็นโชคลาภแบบไหน โชคลาภเงินทอง โชคลาภคุณอยากได้บ้าน คุณได้รับอนุมัตินะคะ คุณอาจจะไปทำเรื่องซื้อบ้านหรืออะไรก็ตาม หรือขายบ้านหรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะมีโชคทางด้านทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ในด้าน แอสเซท การเงินต่างๆ นั่นเองนะคะ และนี่คือดวงชะตาของคุณกำลังถูกปรับเปลี่ยน มันจะปรับเปลี่ยนเร็วขึ้นเพราะอะไรคะ บางคนเริ่มปรับเปลี่ยนแล้ว ไม่ต้องรอถึงวันที่หนึ่งมกราคมก็ได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เซเว่น คุณจะได้เจองานที่หลากหลาย งานที่หลากหลายพร้อมกับงานที่ท้าทาย Seven of Wands ธุรกิจการงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งที่คุณยังไม่เคยจับ คุณจะได้จับ แล้วคุณเมื่อคุณได้จับแล้ว คุณจะมีความสุขในสิ่งที่คุณทำ คุณจะพัฒนาและต่อยอดไปเรื่อยๆ จนมีความมั่นคง สว่างไสวในชีวิตในธุรกิจครอบครัวของคุณ เพราะอย่าลืมนะคะ เขาบอกว่าภพภูมิ ที่มาสื่อสารกับคุณเนี่ย เขาบอกว่าคุณจะได้ทำงานที่สอง งานแรกของคุณมีความมั่นคงแล้ว แต่คุณอยากพัฒนางานชิ้นนี้ให้ได้รับความนิยมชมชอบจากลูกค้ามากขึ้น เดี๋ยวคุณจะได้จับแน่นอนค่ะ ภายในเร็ววันนี้ เพราะชะตาดวงชะตาของคุณได้ปรับเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ยิ่งถ้าคุณนะคะ นั่งสมาธิดีๆ หรือว่าสวดมนต์ไหว้พระดีๆ บทสวดมนต์จะนำพาให้คุณได้ปลดล็อกเร็วขึ้น และถ้าคุณไปทำบุญนะช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาคุณอ่อม ช่วงเวลาคุณยมนี่แหละค่ะ มันคือช่วงที่โคตรดีที่สุด มันจะทำให้เรามีสมาธิอยู่กับธรรมะมากขึ้น ถ้าเราไม่อ่อม ถ้าเราไม่ยมอ่ะ เราไม่เข้าธรรมะแน่นอนค่ะ เพราะช่วงเวลาวิกฤตทุกคนจะหันหน้าเข้าธรรมะเสมอต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะสาธุนี่คืออะไรคะ นี่คือ เง็กเซียนฮ่องเต้หมายถึงว่าสิ่งที่คุณปรารถนาท่านมาประทานให้คุณแล้วนะคะ จัดเหม็นถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดเล่า สิ่งนั้นเง็กเซียนฮ่องเต้ เทพที่เป็นเง็กเซียนชั้นสูงสุดมาประทานพรให้กับคุณเลย ถ้าเป็นเทพไทยก็คือชั้นพรหมนะคะ ยี่สิบ ชั้นพรหม สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน มามอบสิ่งที่คุณอธิษฐาน คุณจะชีวิตของคุณ The Fool ก็คือชีวิตของคุณจะปลดล็อกราวปาฏิหาริย์ บางคนอาจจะหนึ่งอาทิตย์ บางคนอาจจะสองสามวันก็ได้ ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณนั่นเอง เมื่อไหร่ที่คุณพลังงานดีๆ เมื่อนั้นสิ่งนั้นก็จะเข้ามาหาคุณง่ายดาย เพราะอย่าลืมนะคะ ยิ่งคุณมีพลังงานแห่งความสุขมากเท่าไหร่ แสงแห่งความสุขของคุณเปล่งประกายเยอะมากเท่าไหร่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนก็จะส่งมาให้เห็นแสงของคุณและนะคะ ก็จะส่งคำอธิษฐานที่คุณขอพรไปส่งมาให้คุณอย่างง่ายดายนั่นเองต่อค่ะ Nine of Wands นะคะ ตอนนี้เวลานี้ บางท่านอาจจะเจองานเยอะมากเลยนะคะ เพราะมันขึ้น Knight of Wands งานนี้โอ้โหเต็มไปหมดเลย แต่คุณก็สามารถเอาอยู่ เพราะคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ งานนี้มันหนักก็จริงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นงานใหม่อะไรที่เราได้จับงานใหม่ๆ มันจะยุ่งยากเสมอ เพราะเราไม่เคยจับมาก่อน ให้คุณตั้งแผนรับไว้ให้ดีๆ แต่บางคนกำลังจะได้เดินออกมาจากงาน หมายความว่าคุณหมด passion เรื่องงาน บางท่านไม่ได้ออกจากงานนะคะ แต่รู้สึกว่าจะต้องทำงานหนัก โอ้ไม่มีเวลาพักผ่อน เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกยม ไม่มีเวลาพักผ่อน จงเติมเต็มให้กับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ แบ่งเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้พอดี ให้เหมาะสม ให้คู่ควรนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ภายในเร็ววันนี้ธุรกิจการงานของคุณหรือถ้าธุรกิจการงานของคุณมีปัญหา ธุรกิจการงานของคุณจะนะคะคลี่คลายได้อย่างงดงาม แม้ว่าคุณจะได้งานใหม่ แม้ว่าคุณจะได้จับธุรกิจที่หนึ่งที่สองหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เพราะช่วงเวลานี้คือเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน คุณเห็นไหมคะ นี่คือพลังไฮโรแฟนต์ พลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจีนเขานับถือกัน ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่า นักบวช เออ เขาเรียกว่านักบวชที่อยู่ในวัดจีนนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานแห่งนักบวช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์ของคุณก็มาฟังมามอบให้กับคุณด้วย และก็นี่คือพลังงานนะคะภพภูมิที่เขามาสื่อสารกับคุณว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานนะ บุญกุศลที่คุณทำสิ่งต่างๆที่คุณทำกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบในเร็ววันนี้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ก็ก็คุณค่ะคุณเตรียมพร้อมหรือยังคะ Two of Cups บางคนเราบอกเลยว่าคุณจะได้เจอหุ้นส่วนที่ใช่ หุ้นส่วนที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณ หุ้นส่วนนี้อาจจะเป็นหุ้นส่วนทางด้านการงาน หรือหุ้นส่วนที่เป็นคู่โซเมต พระจันทร์เต็มดวงคุณเห็นไหมคะ ความสุขของคุณจิบชาเย็นๆ ค่ำคืนแห่งพระจันทร์เต็มดวง แต่พรุ่งนี้ไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวง พรุ่งนี้เป็นพระจันทร์ครึ่งดวงนั่นเองนะคะ เพราะเป็นข้างแรม แต่ยังไงคุณก็ได้รับความสุขแน่นอนค่ะ บางคน จะได้เจอดวงชะตากำลังพัดพาคู่รักมาสู่คุณ แต่ถ้าใครมีอายุมากแล้ว ครอบครัวของท่านก็จะมีแต่ความสุขเข้ามานั่นเอง และยังไงต่อคะ พลังงานของภพภูมิที่มาสื่อสารกับคุณ คุณคือหนึ่งไม่กี่คนนะคะ ที่เราภพภูมิอยากจะมาบอกความลับนี้ อยากจะมาสื่อสารกับคุณ อยากให้คุณได้รับรู้ข่าวดีๆ เกี่ยวกับตัวคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ นี่คือ King of Wands ช่วงนี้นะคะ King of Wands เกิดขึ้นบ่อยมาก แสดงว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์นี้บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็รับราชการ เป็นเจ้าของกิจการที่เป็นธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่คุณก็ประสบความสำเร็จ มันถึงเวลาที่ดวงชะตาของคุณจะก้าวเป็นธุรกิจมีหุ้นส่วนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว คุณเป็นคนเก่งค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถมีวิสัยทัศน์ มีความคิดที่ไม่เหมือนใคร มีมุมมองที่ดี คิดการไกล คิดระยะยาว ไม่ได้คิดแค่วันสองวัน แต่คุณคิดข้ามไปเป็น เจ็ด ปี แปด ปี ไม่ได้อยู่ปัจจุบัน แต่คุณโฟกัสว่าอนาคตนะคะ สถิติบริษัทคุณเนี่ยจะได้กำไรเท่าไหร่ คุณวางแผนอนาคต ห้า ปีขึ้นไป นี่แหละค่ะ ตัวตนของคุณ แล้วคุณก็เป็นคนใจดี รักลูกน้อง เอ็นดูลูกน้อง ให้คำปรึกษา ใครนะคะ มาเสนอไอเดียอะไร คุณก็รับฟัง คุณพร้อมที่จะยินดี ร่วมมือกับคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งชั่วครั้งชั่วคราว ถ้าคู่แข่งมาขอให้คุณช่วยเหลือคุณก็ช่วย นี่แหละค่ะ การช่วยของคุณมีนัยยะสำคัญนะคะ เพราะคุณเป็นคนฉลาด ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเราบอกเลยว่า คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆเพิ่มอีกระดับหนึ่งนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือคิงถือดาบความมั่งคั่งความร่ำรวยและบารมีของคุณ บารมีคิงถือดาบ King of Swords บารมีของคุณมาถึงแล้ว ความยิ่งใหญ่เหมือนจินซีฮ่องเต้ คังซีฮ่องเต้ คุณเห็นฮ่องเต้แหละ แต่ละฮ่องเต้ไหมคะ ฮ่องเต้ที่มีความเก่งมีบารมี ต้องเก่งทั้งบู ต้องเก่งทั้งบุญ มีความเด็ดขาด มีความเด็ดเดี่ยว เป็นคนพูดน้อยแต่มีอำนาจนั่นเองนะคะ อยู่นิ่งๆคนก็กลัว อยู่นิ่งๆคนก็เกรงขาม บริวารคับคั่ง เพราะบริวารมีความเชื่อมั่น และเชื่อถือว่าคุณจะนำพาองค์กรก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ข้อเสียของคุณก็คือ คุณเป็นคนที่เป็นคนพูดตรงๆ และชอบลงมือทำ ไม่ชอบพูด ไม่ชอบการเสแสร้ง เป็นคนยอมหักแต่ไม่ยอมงอ นั่นเองนะคะ แต่คุณก็มีความกว่าจะได้มา ต้องบุกบั่น ฟันชงเชงด้วยความมานะพยายามของคุณกว่าจะขึ้นเป็นใหญ่ได้ขนาดนี้ ต้องมีการสะสมประสบการณ์ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาเป็นราชาถือดาบเหมือนกันไม่ได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันขึ้น Queen of Coin Queen of Coin หมายถึงว่าราชินีถือเหรียญ คุณเป็นนี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าเจ้าแม่ทับทิมนะคะ แม่ทับทิมหมายความว่าความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องการเงินของคุณมาถึงแล้ว คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนยังไม่พอ แต่กลายเป็นมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีนีอีกครั้ง ความขาดแคลนจุดวิกฤตที่คุณแบกรับภาระในองค์กรของคุณ มันผ่านวิกฤตไปแล้ว มันกำลังจะมีแต่สิ่งดีๆ สิ่งดีๆ ด้วยเนื้อนาบุญของใครวาสนาของใครไม่รู้ ด้วยบุญกุศลที่คุณส่งให้เหล่าภพภูมิทั้งหลาย ครั้งนี้นำพาให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมาก คุณเป็นคนสวยอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ยิ่งคุณอายุมาก คุณก็ยิ่งสวยและมีบารมี เหมือนเจ๊เล้ง เหมือนเจ๊เกียว เหมือน นะคะย่าของคุณชมพู่อารยานั่นเองนะคะ ยิ่งนะคะอายุมากยิ่งมีบารมี ยิ่งมีความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุ สามสิบห้า ขึ้นไป คุณจะสวยและรวยมาก คุณชอบแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ถ้าขึ้นราชินีถือเหรียญมีความเพียบพร้อมทั้งเรื่องการงานการเงิน ถ้ามีลูกนะคะ คุณก็ดูแลลูกอย่างดี มีสามีก็ดูแลสามีอย่างดี มีธุรกิจก็ดูแลธุรกิจอย่างดี ดูแลลูกน้องบริวารเป็นอย่างดี มันเหมาะสมและคู่ควรแล้วที่คุณจะได้รับโอกาสนี้ เราบอกเลยว่านะคะ ด้วยบุญกุศลที่คุณสร้างมา คุณได้เจอวิกฤตในเรื่องการงาน เจอความขาดแคลน มันสอนให้คุณได้รู้ตระหนักเข้าใจชีวิตของคุณ และตอนนี้เวลานี้ถึงเวลาที่คุณเรียกคืนดวงชะตาอันใหม่ของคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ต่อค่ะ โอ้ my god ความสุขกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง นี่คือหกถ้วยค่ะ Six of Cups ตอนนี้เวลานี้หากคุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะได้เจอคู่รักที่เป็นคู่รักต่างวัย ตอนนี้แต่ถ้าคุณอยากจะกลับไปรีเทิร์นกับรักคนเก่า คุณก็คงไม่คงจะเดินหลงป่า ตัดต้นไม้ต้นนั้นทิ้ง <laughs> จะไม่เดินหลงป่าอีกนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ถ้าใครคิดถึงคู่รักคู่เก่า คุณคงไม่กลับไปเปิดหนังสือเล่มเดิม คุณคงไม่เดินลงป่า ถ้าคุณจะเดินลงป่า คุณควรตัดต้นไม้ต้นนั้นทิ้งได้แล้วค่ะ แล้วตอนนี้แต่ถ้าคุณเป็นคนไม่ปรารถนาจะมีคู่รักนะคะ เป็นคนโสด คุณก็โสดแบบสวยๆ แต่จะมีคนมาพึงพอใจคุณ บางคนจากทุกลูกหนี้หายหน้าไปเนิ่นนาน อยู่ดีๆ ลูกลูกหนี้ก็สำนึกผิดยังไงไม่รู้ เอาเงินมาคืนคุณ กลายเป็นว่าเขาเคารพและเชื่อมั่นเขาสำนึกในบุญคุณของคุณนั่นเองนะคะ และนี่คือ Six of Cups ความสุขความมั่งคั่งของคุณกลับมาอีกครั้ง นี่คือพลังงาน คุณคือหนึ่งไม่กี่คนที่เหล่าภพภูมิอยากจะมาติดต่อ อยากจะมาสื่อสารด้วย ด้วยบุญกุศลที่คุณส่งให้เขานั่นแหละค่ะ เขาเลยมาบอกว่าคุณนับจากนี้ชีวิตของคุณจะไม่มีความขาดแคลนปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายได้ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ภายในหนึ่งอาทิตย์ Ace of Swords นะคะ ความสำเร็จทุกอย่างมาด้วยความมานะพยายามกว่าจะสำเร็จครั้งนี้ บางคนรอระยะเวลาเป็นปี เป็นแรมปี เป็นยี่สิบปี แต่มันถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ เพราะว่า Eight of Swords หนึ่งดาบนี้คือความสำเร็จ บางคนได้ก่อตั้งธุรกิจใหม่ มันเป็นของคุณนับตั้งแต่วินาทีที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ จะเกิดขึ้นหรือเร็วภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ อย่างช้าหนึ่งเดือนนั่นเองแต่จะเร็วมากค่ะ เพราะมันขึ้น Eight of Swords หนึ่งดาบ และความสำเร็จนี้ คุณจงชื่นชมตัวเอง เมื่อคุณได้รับความสุขแล้ว อย่าลืมสิ่งที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ ไม่ใช่พอมีความทุกข์ค่อยหันหาวัด พอมีความทุกข์ค่อยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เอาแบบนั้น พอมีความทุกข์ค่อยแผ่บุญให้กับภพภูมิไม่เอาค่ะ เปลี่ยนชีวิตตั้งแต่วันนี้นะคะ เมื่อได้รับสิ่งไหนแล้ว พลังงานสร้างแต่ความดีขึ้นทุกๆวันนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god The Tower มันจบแล้วค่ะ คนที่คอยสาปแช่งคุณ คนที่ไม่หวังดีกับคุณคอยสาปแช่งเผาพริกเผาเกลือทำร้ายชีวิตคุณ สิ่งนั้นจะคืนสนองเขานั่นเอง นี่คือการเผาพริกเผาเกลือสาปแช่ง The Tower นะคะ อุปสรรคปัญหามันจะจบลงบางคนจบลงแล้วนะคะ เรื่องล้มละลายหรือหรือธุรกิจอะไรก็ตาม และคนที่มาคอยสาปแช่งเผาพริกเผาเกลือนะคะเขาได้รับผลกระทบเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญพลังงานเหล่าภพภูมิพวกนี้ที่มาสื่อสารกับคุณณวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนจีน คุณก็เผาเงินเผากระดาษทองกระดาษเงินให้กับเขา เขาได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผาไปให้เขานั่นเองไม่ว่าจะกระดาษเงินกระดาษทองรถบ้านอะไรตามธรรมเนียมจีนนะคะ นี่คือพลังงานที่เขามาสื่อกับคุณนั่นเองแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ โอ้ my god คุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ my god นะคะ นี่คือ The Star นะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำบุญให้เขาเผาพวกรถลาพวกบ้านพวกเงินพวกทรัพย์สินไปให้เขา เขาได้รับทั้งหมดแล้วนะคะ คุณอาจจะเผามาเนิ่นนานแล้ว แต่มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ บางดวงบางภพภูมิณค่ำคืนนี้เขามาสั่งลาคุณนะคะ เขาอาจจะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้น เป็นดาวดวงใหม่ไม่ใช่ภพภูมิเลย เป็นบนชั้นใหม่ เป็นชั้นเทวดา นั่นเองอาจจะมาคุ้มครองคุณด้วยซ้ำ ถ้าเป็นผู้หญิง นะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณจะสวย คุณจะมีออร่ามากขึ้น บางคนไปเป็นนก บางคนไปเป็นกวาง บางคนไปเป็นดาวดวงใหม่ คือได้เกิดใหม่สิ่งใหม่ๆ ถ้าตอนนี้คุณกำลังจะได้ทำธุรกิจแน่นอนค่ะ มีหุ้นส่วนใหม่เข้ามาหาคุณ คุณเป็นผู้ชายก็เหมือนกัน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ นี่คือพลังงานเหล่าภพภูมิต่างๆ ที่เขาเลือกที่จะมาบอกคุณ มาสื่อสารกับคุณ ณค่ำคืนนี้ก่อนที่จะเป็นวันพระนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ณ ช่วงเวลานี้นี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of Cup คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับความสุข สิ่งที่คุณทำบุญทำทาน อุทิศบุญให้เขานะคะ หมายถึงว่าคุณถวายเพลหรือว่าถวายสังฆทานอะไรที่เป็นถ้วยแบบนี้ เขาได้รับหมดอาหารคาวอาหารหวาน สิ่งที่คุณอุทิศให้กับเขา เขาขอบคุณมาณที่นี้ แล้วคุณเตรียมรับ ข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็ว รวดเร็วมากๆค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณเตรียมตัว ยกระดับฐานะการเป็นเจ้าสัวได้เลยค่ะ คุณจะมีบริวาร บริวารที่มีแต่ความจงรักภักดี ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ความมั่งคั่ง ความสวย ความมีออร่า ธุรกิจการงานคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณอยากมีเบบี คุณจะได้มีเบบี มีความสุขนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ให้คุณอยู่กับตัวเองค่ะ The High Priestess ไพ่นี้อาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอมาสื่อหรือตัวของแม่หมอนี่แหละค่ะ มาสื่อเองและให้คุณนั่งสมาธิอยู่กับตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณจิตตกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้คุณนั่งสมาธิเข้าใจจังหวะชีวิตตัวเอง แล้วคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ โอ้สวยมากดีมาก คุณเป็นคนที่ support ครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ พลังจิตคุณดี พลังกายคุณดี คุณมี sixth sense ในตัวเอง ช่วงนี้บุญของคุณเจิดจรัสมาก โชคชะตาแห่งความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหาคุณ คุณพยายามกอบโกยความสุขให้ได้เยอะๆนะคะ เพราะอย่าลืมว่าความสุขอยู่ได้ไม่นาน ความทุกข์ก็เข้ามา ความทุกข์อยู่ได้ไม่นาน ความสุขก็ออกไป แต่ช่วงนี้พลังงานของคุณโคตรดีเลยค่ะ เราบอกเลยเพราะมันขึ้น The High Priestess คุณเป็นพลังงานที่คอยช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ให้ความรักความเอ็นดูช่วยเหลือคนรอบข้างเสมอ ด้วยผลบุญครั้งนี้แหละค่ะ นำพาให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คนที่คิดทำร้ายอาฆาตแค้นคุณ คู่ค้าคู่แข่งหรือใครก็ตามที่คิดจะทำร้ายคุณเขาแพ้ภัยตัวเองเรียบร้อยแล้วต่อค่ะ โอ้ my god ก็แปด Eight of Cup หมายความว่าแปดถ้วย บางสิ่งบางอย่างกำลังเดินออกไปจากชีวิตคุณ สิ่งที่มันไม่ใช่ของคุณกำลังหลุดลอยออกไปจากชีวิตคุณ หมายถึงว่าจะเป็นคู่รักหรืออะไรก็ตามแต่ที่ตอนนี้คุณรู้สึกหมด passion สิ่งนั้นกำลังจะเลือนหายไปจากชีวิตคุณที่สำคัญดวงภพภูมิเหล่าภพภูมิพวกนี้มาสื่อกับคุณมาบอกกับคุณให้คุณได้รับรู้ว่าให้คุณอยู่กับตัวเอง แม้ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเดินออกไปจากชีวิตคุณ ก็ขอให้คุณได้รับรู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ของคุณอย่าไปเหนี่ยวรั้งค่ะ เพราะโอกาสใหม่ความสุขครั้งใหม่อยู่ตรงหน้าคุณแล้วต่อค่ะ Oh my god Page of Cups ขอบคุณค่ะนะคะ ความสุขอยู่ตรงหน้าคุณให้โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน แล้วสิ่งมันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับคุณ ให้คุณรักตัวเองให้มากๆ ช่วงเวลานี้ อยู่ดีๆ เงินก็เข้ามา อยู่ดีๆ จากที่เป็นไม่มีเงิน โชคลาภก็เข้ามานี่แหละค่ะ Page of Cups เด็กถือถ้วย ปาฏิหาริย์ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ สิ่งที่มันเลือนหายกำลังจะออกไปจากชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย และความสุขจะเข้ามาเข้ามาแบบกระทันหัน เพราะมันขึ้น Page of Cup นั่นเอง อยู่ดีๆ คุณนั่งเฉยๆ คุณก็เหมือนคุณไปตกเบ็ดอะค่ะ คุณนั่งเฉยๆ คนอื่นตกแทบตายแทบไม่ได้สักตัว แต่คุณนั่งอยู่เฉยๆ มีเหยื่อ เหยื่อก็ตัวเล็กๆ แต่ดูดีอยู่ได้ได้ปลาตัวใหญ่เข้ามาในเบ็ดของคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god Chariot ถ้าคุณอยากเป็นมังกร นี่คือความเป็นมังกรของคุณ ความที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณโฟกัสในสิ่งไหน พญามังกรเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย ตอนนี้คุณออกมาจากตรงนี้แล้วล่ะค่ะ แปดถ้วยเนี้ย คุณหมด passion อย่าไปอาลัยอาวรณ์นะคะ เพราะอนาคตของคุณเป็นอนาคตที่สวยหรูมาก พลังงานภพภูมิมาสื่อสารกับคุณ ความสุข โอ้โห โคตรดีมากเลย ยิ่งคุณเข้มแข็งเร็วมากเท่าไหร่นะคะ ไม่อ่อมไม่ยอมมากเท่าไหร่ ชีวิตความมั่งคั่งร่ำรวย คุณเห็นเสือกับมังกรไหมคะ คุณขี่ทั้งเสือ คุณขี่ทั้งมังกร คุณว่าเสือเป็นสัตว์ที่ใหญ่และเป็นสัตว์ที่มีอำนาจคำรามครั้งเดียวแล้วคุณสามารถเอาเสืออยู่ หมายถึงว่าผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู และก็ Chariot นี่คือถ้าคุณอยากเป็นมังกร คุณจงไล่ล่าความฝันแบบมังกรนั่นเองนะคะ แต่คุณได้เป็นมังกรอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพราะมันขึ้นคิงถือไม้เท้า มันขึ้นราชาถือดาบ และราชินีถือเหรียญ ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคุณ ความมั่งคั่งร่ำรวย เดอะซันเกิดขึ้นกับคุณ และคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ สิ่งไม่ดีนะคะ จะจบลงอย่างง่ายดายคนคิดที่ไม่ซื่อกับคุณ ใครคิดไม่ซื่อกับคุณคนนั้นแพ้ภัยตัวเอง และความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเร็ววันนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันขึ้นหนึ่งดาบนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับอย่างช้าเจ็ดวันนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้คืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ